ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้เราจะมา โมดิฟายบอร์ดอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงของคนไทยนะฮะ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ 24 โวลต์ 3 2,000 วัตต์ แต่ว่ามันเป็นระบบ feedback ที่แบบไม่มีหม้อแปลง เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นหม้อแปลงกันนะฮะ โดยการแก้ R 2 จุดนี้แล้วก็ถอด R ตัวนี้ออกไปนะฮะ ตัวเดิมมันเป็น 130K 2 ตัวแล้วก็ 5K อีก 1 ตัว เราก็ถอดอันเดิมออกแล้วก็ใส่ 10K นะฮะ เพราะว่าไฟ feedback ของเราอ่ะ เราจะกลับมาเป็นไฟ 12 โวลต์ AC ครับ อันนี้คือวงจรตัวเก่าของมันนะฮะ ก็คือไฟ feedback ของเรากลับมา 230 โวลต์ อันนี้วงจรเดิมของมันนะฮะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นเข้าหม้อแปลง แล้วก็ออกมาเป็น2 13.5 โวลต์ เราก็เปลี่ยนเป็น R นี่ครับ 10K 2 ตัว แล้วก็ถอดตัวเดิมออก ปกติมันจะมีตัวนี้กั้นอยู่ เราก็ใส่ เราก็ถอดออก นี่ฮะ เราก็ได้โวลต์เท่ากัน แก้ไขเท่านี้ครับ เราก็จะได้อินเวอร์เตอร์ที่เป็นระบบหม้อแปลง feedback หม้อแปลงฮะ ถามว่าทำไมเราต้องโม ก็เพราะว่าถ้าทำระบบแบบนี้ครับ เวลาเราใช้ไฟไกลๆ หรือว่ามีไฟย้อนกลับมา มันจะทำให้บอร์ด EGS 002 มันทำงานเพี้ยน แล้วไฟที่ปล่อยออกตรงหม้อแปลงใหญ่อะมันจะออกมาเกิน 230 โวลต์ที่เราตั้งไว้ครับ เราทำแบบนี้ก็เพราะว่าป้องกันการรบกวนของไฟสูงกับไฟต่ำครับ ก็โมแค่นี้ครับ เดี๋ยวก็อันนี้ทำเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปประกอบลงกล่องอีกทีนึงครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ